ไหน ค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาผ่าแตงโมค่ะ ผ่าแตงโมให้ผู้บ่าวสองคนนะคะ ก็แตงโมลูกใหญ่มากเลยนะคะ โชว์ทุเรียนด้วยนะคะ ด้วยนะคะแล้วได้ทุเรียนมาสองกล่องโชว์กล่องแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวชิมให้ดูด้วย ตอนนี้ผ่าแตงโมก่อน ถ้ามันสุกมากนะคะสองกล่องเห็นไหม ทุเรียนไทยรัฐ นี่นะคะของชอบไทยรัฐนะคะเนี่ยล้างเสร็จแล้วเนาะ ก็มาผ่าแบบว่า ให้ดูแบบจัดๆสวยเหมือนคนอื่นเขาจะทำได้ไหม แล้วก็ ไม่ค่อย แตงโมสวยเลยนะคะ วันนี้แดดมันออกแล้วก็เอาเลยแตงโมมาผ่า เมื่อวานนี้ฝนมันตกแล้วไม่ผ่าแตงโม ไม่อยากโม่เลยโอ๊ยแล้วก็ผ่าผิดที่จริงต้องผ่าสักมากจะได้มีเนื้อ โอเคทำผิดพลาดไปบ้าง แต่มันจะได้ไหมเนี่ย เห็นไหมคะแตงโมสวยมาก เห็นไหมก่อนเนาะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็หัดทำก็หัดผ่าแช่ตู้เย็นไว้แฟนกับลูกเขาอยากกินตอนไหนเขากินอย่างเงี้ยค่ะทุเรียนให้ดูนะคะ ผ่าให้ดู โอ้แตงโมงามงามค่ะงามอีหลี <laughs> ได้เลยดีหน่อยโอเคเราจะเริ่มไปยังไงดี จะทำแบบหลายแบบ เราจะทำ แบบนี้ แบบนี้ ทำให้ดูค่ะทำให้ดูสาวเสิร์ฟไทยรัฐ เขากับผ้าแบบ นี้แล้วเขาโอ้ยเนาะ โอ้ยเขาทำแบบนี้ อยากจะทำให้ดีๆผัวกับลูก ทำแบบนี้ไหม ไปดูเขามาอยู่นะ ดูครั้งเดียวนะคะโอเค เอาเถอะเอาเถอะทำแบบนี้ ทำอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเขาก็จะวาง ใช่ไหมวางสิบอก ก็คือเห็นยากเลยนะ มันไม่ใช่ โอเค งานเขา เออยังไงก็ได้เอาอย่างที่ก็ได้เอาอย่างสิ เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ น่าจะปาดธรรมดานี่ก็ง่ายแล้วค่ะ แล้วก็หาเรื่องทำเนาะ ก็อยากทำให้สวยๆแฟนเนาะ ใช่ไหมคะเห็นบ่คะ <laughs> ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ทำได้แค่นี้ <laughs> ก็คงเป็น ประมาณนี้อันนี้ก็จะสับๆธรรมดาด้วยเนาะ อันนี้ เหมือนเรากินอยู่ที่บ้านเราเปียงละ10 บาทเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ไม่เป็นเหือไปแล้ว ใช่ไหม เอาส้อมจิกเอา สรุปแล้ว กินง่ายๆดีกว่า สรุปแล้วยังที่ละค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะหรือว่าเราจะ แบบง่ายๆส้ม กินเอาอย่างนี้ค่ะ ลงนี้ เห็นไหมคะ มีสองแบบสามแบบ ง่ายๆนะคะ ไม่ง่ายก็แล้วกัน ทำแบบยากๆก็ทำยาก ง่าย อีกแบบนึง กินโลดแบบนี้แต่ลูกทรันั่ง เขาก็ปาดลงซี่ลูกแล้วลงซี่ก็ได้ค่ะ ใส่ถ้วย สั้น เนี่ย กินได้ค่ะ แล้วก็อยากทำสวยๆเหมือนเขาทำถ้าไปดูอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราต้องไปเรียนรู้นานเนาะอันนี้ถ้าไปทำไปดูแป๊บหนึ่งอะ ก็เลยว่าอยากทำแบบเขาบ้างแต่ทำไม่ได้ ก็เลยแบบว่ามาหั่นแบบบ้านเรา ง่ายๆให้ดูดีกว่า สองหนุ่มอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่า หมูนี่หน้าหนาเนี่ย เราสามารถ แบบนี้นะคะ ไม่ค่อยกินง่ายเนาะค่ะเนาะ มันจะกินง่ายแบบนี้ เวลาตักกินก็ง่ายเลย มีหลากหลายแบบไปชุดหนึ่ง ง่าย วางเลยค่ะ โต๊ะสิค่ะ ขอให้ได้มาสักหน่อยก็ดีใจ อ๋อนี่ค่ะจะเห็นอันนี้ใส่ตรงนี้ก็แล้วกัน ผ่าหมดนี่แหละค่ะ เห็นปะคะ ก็ยาวไปเลย แบบนี้ กินง่ายค่ะจับกิน เลย นะคะเสร็จแล้ว อันนั้น อยากจะทำสวยๆมันไม่ได้ ก็ได้แค่นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะ จูจูจูมันการรอคอยทุเรียนอันนี้ต้องไปแช่ตู้เย็นให้ลูกกับแฟนก่อนค่ะต้องไปแช่ก่อน อยากกินตอนไหนก็มากินอย่างเงี้ยค่ะ ตอนลูกหนึ่งได้เยอะเลยเนี่ยถ้าผ่าหมดเลยลูกหนึ่ง จานนี้ผ่านไปแล้ว เรื่องกินก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย ไม่ต้องมีผลไม้แล้วต้องมี หลังกินข้าวกินอาหารต้องมีผลไม้ของหวานเนี่ยถ้าไม่มีของหวานก็ต้องมีผลไม้ทุกวัน ทุกวันนะคะพูดจริงๆนะคะผลไม้ทุกวันไม่นู่นก็ไอ้นี่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีทุกวัน หลังกินอาหารแล้วก็นั่งกินผลไม้กับแฟนกับลูกกับอะไรแบบนี้ลูกเขาก็กินอยู่ในห้องเขาเนาะเด็กๆอันนี้ก็จะมาตักกินเอาดอก สวัสดีสวยๆแล้วจะให้มาดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยว ช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวจากกัน ก็ประมาณนี้นะแตงโม อันนั้นก็กินได้นะคะอันที่เป็นนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งอันนี้ลูกตักกิน